วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนูทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับทางช่องก็จะมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นอัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะนำไปปรุงเมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนออกมานะครับ รวมทั้งหมด สิบแปด เมนูในวันนี้ ก็เข้าสู่การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นกันเลยนะครับ สำหรับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดจิ้งจอก หนึ่งเจ็ด ชุด A นะครับ โดยชุดนี้ก็จะวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์เมนูสถิติรวมเดินดีติดต่อกันมา เก้า ครั้ง โดยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ ห้า ออก แปด เก้า แปด ร้อยออก แปด ผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เมนูอาจารย์ชุดจิ้งจอก หนึ่งเจ็ด ชุด A ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ หนึ่ง สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยว พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูที่สอง จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดจิ้งจอก หนึ่งเจ็ด จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ ชุด B สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยว โดยอัตราการรังสรรค์เมนูสถิติชุดนี้เดินดีอยู่ แปด ครั้ง ขอไปครับ เก้า ครั้ง หลุด หนึ่ง ครั้ง โดยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ เจ็ด ออก แปด เก้า แปด ร้อยออก แปด ผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เมนูอาจารย์ชุดจิ้งจอก หนึ่งเจ็ด ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ สอง สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ก็พิจารณารังสรรค์เมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สามจะเป็นเมนูของ ท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับคู่เงินใต้นะครับ โดยอัตราการรังสรรค์เมนูชุดนี้ก็ยังเดินดีน่าติดตาม นำสถิติไปพิจารณาเพื่อประกอบการรังสรรค์เมนูออกมา โดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็จะมีดับ ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ แปด เก้า ออก แปด เจ็ด ผ่าน สลับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายน ท่านอาจารย์ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ ใต้นะครับก็จะมีดับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เก้า เจ็ด หก แปด ห้า เก้า สี่ แล้วก็ ศูนย์ สาม นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่สามนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับคู่เงิน เหนือ โดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนการรังสรรค์เมนูดับ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก หก เจ็ด ห้า ออก เก้า แปด ก็ดับผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูชุดนี้ในวันที่สิบหกพฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเหนือ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แล้วก็ ศูนย์ สี่ ในเมนูที่สี่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ชวโรจน์นะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นอัตราการรังสรรค์เมนู ชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นไม่มาด้วยกันชุดใต้นะครับหรือดับคู่ใต้โดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดับ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า เก้า สอง สาม เก้า เก้า สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สาม สอง ออก แปด เจ็ด ผ่านสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะรังสรรค์เมนูออกมาในวันที่สิบหกพฤศจิกายน ดับคู่ใต้นะครับก็จะมีดับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ สอง หนึ่ง นะครับในเมนูที่ห้า พิจารณาอัตราการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่หกจะเป็นเมนูของ อาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือโดยชุด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนดับสามออกแปดเก้าแปด ก็ดับผ่านนะครับทั้งร้อยสิบหน่วยเหนือ ส่วนสิบหกพฤศจิกายนหกแปดท่านอาจารย์ได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูความน่าจะเป็นออกมาได้ ดับร้อยสิบหน่วยเหนือศูนย์นะครับพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่หกนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เจ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์ย้ออินเตอร์จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ สถิติชุดนี้รวมหลุดอยู่สามครั้งโดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือหก ออกแปดเก้าแปดผ่าน สำหรับวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปด เมนูอาจารย์ย้ออินเตอร์ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือสอง ในเมนูที่เจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์ย้ออินเตอร์จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวโดยอัตราการรังสรรค์เมนูสถิติรวมหลุดสองครั้งโดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือเจ็ด ออกเก้าแปด สิบออกเก้าหน่วยออกแปดผ่านสำหรับ ชุดการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งในวันที่สิบหกพฤศจิกายน อาจารย์ย้ออินเตอร์ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือสอง ร้อยไม่เกี่ยวนะครับในเมนูที่แปด พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ย้ออินเตอร์อีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับใต้ทุกหลัก โดยอัตราการรังสรรค์เมนูชุดนี้สถิติรวมหลุดอยู่สามครั้ง โดยหนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับหก ออกแปดเจ็ดผ่าน สำหรับ ในวันที่สิบหกพฤศจิกายน อาจารย์ย้ออินเตอร์ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นรังสรรค์เมนูออกมาดับใต้ทุกหลักดับสามในเมนูที่เก้านะครับก็พิจารณาต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักจะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะร้อยเหนือชุดไก่แจ้ เมนูท่านอาจารย์ก็ยังเดินดีน่าติดตามโดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน รังสรรค์เมนูออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือสองกับสี่ ออกแปดเก้าแปดร้อยออกแปดดับผ่านสลับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายน เมนูอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดไก่แจ้วิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือสองกับเจ็ด สองกับเจ็ดเมนูที่สิบนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบเอ็ดนะครับจะเป็นเมนูของ อาจารย์ บ้านนี้มีรักชุดน้องอ่างนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือสิบกับร้อยไม่เกี่ยว โดยการรังสรรค์เมนูชุดนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ดับเฉพาะหน่วยเหนือหกออกแปดเก้าแปด หน่วยออกแปดผ่าน สลับวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปด ชุดน้องอ่างบ้านนี้มีรักได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือสอง สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสองจะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือ โดยการรังสรรค์เมนูชุดนี้รวมหลุดอยู่สองครั้ง โดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือ แปดออกแปดเก้าแปดหน่วยออกแปดก็หลุด ความน่าจะเป็นอัตราการรังสรรค์เมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดีในวันที่สิบหกพฤศจิกายน น่าติดตามอยู่นะครับชุดนี้ในวันที่สิบหกพฤศจิกายนรังสรรค์เมนูชุดนี้ออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือศูนย์ สิบกับร้อยไม่เกี่ยวนะครับพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของ อาจารย์เก้าหมวกขาวจะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะนำไปคัดสรรออกมา ดับคู่ตรงเหนือสิบชุดปีหกแปด ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอัตราการรังสรรค์เมนูหลุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับ นอกนั้นเดินดีทั้งหมด โดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดับศูนย์เก้าหนึ่งสอง สองห้าสามแปดสี่หนึ่งห้าสี่หกเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดสามแล้วก็เก้าหก ออกเก้าแปดผ่าน สลับชุดการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สี่สามห้าหก หกเก้าเจ็ดสอง แปดห้า แล้วก็เก้าแปดนะครับ พิจารณาการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่ สิบสาม นะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์เก้าหมวกขาว จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับคู่ตรงใต้ สิบ ชุดปี หกแปด โดยสถิติอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ดับ เจ็ดศูนย์แปดเก้า เก้าแปดศูนย์เจ็ด หนึ่งหกสองห้า สามสี่สี่สาม ห้าสอง แล้วก็หกหนึ่ง ออก แปดเจ็ด ผ่าน สลับการรังสรรค์เมนูออกมาในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับ เก้าหกศูนย์ห้า หนึ่งสี่สองสาม สามสองสี่หนึ่ง ห้าศูนย์หกเก้า เจ็ดแปด แล้วก็แปดเจ็ด ในเมนูที่ สิบสี่ นะครับ พิจารณารังสรรค์ออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์เมนูในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ดับเฉพาะ สิบ เหนือ สี่ ออก แปดเก้าแปด สิบ ออก เก้า ผ่าน สลับการรังสรรค์เมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูออกมาดับเฉพาะ สิบ เหนือ หนึ่ง ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ สิบห้า นะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดวิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับใต้ตัวตรง โดยชุดการรังสรรค์เมนูในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ดับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สาม แปด สอง แล้วก็ เก้า หนึ่ง ออก แปด เจ็ด ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปดอาจารย์นาคิโนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เก้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด แล้วก็ เก้า หก ในเมนูที่ สิบหก นะครับ พิจารณาการรังสรรค์เมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์นะครับ วิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ โดยการรังสรรค์เมนูในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ดับหน่วยใต้ สาม ดับ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม ส สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม แล้วก็ เก้า สาม ออก แปด เจ็ด หน่วยออก เจ็ด ก็ดับผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยใต้ สี่ ดับตัวตรงก็จะมีดับ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ แล้วก็ เก้า สี่ ในเมนูที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์อีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์ การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ สิบ ใต้หน่วยไม่เกี่ยวในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับเฉพาะ สิบ ใต้ศูนย์ ดับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า ออก แปด เจ็ด สิบ ออก แปด ก็ดับผ่านสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะรังสรรค์เมนูออกมาในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับเฉพาะ สิบ ใต้ก็จะมีดับ สิบ ใต้ศูนย์นะครับ ดับตัวตรง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณเพื่อนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นการวิเคราะห์อัตราการปรุงเมนูเพื่อที่จะมารังสรรค์ออกมาในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไป และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัดระดับขนมไทย สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ